สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทำกุญแจรถ BM นะครับ E60 นะครับ 525i ดอกกุญแจรถหายหมดนะครับกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับยังกดใช้งานไม่ได้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immobilizer นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับแล้วก็ลงทะเบียนระบบ IMMO นะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer ระบบรีโมทนะครับ ด้วยเครื่องโปรแกรมนะครับผ่านระบบ OBD เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาโปรแกรมไม่นานนะครับไม่เกิน15นาทีนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ กุญแจรีโมทก็เป็นรูปแบบรุ่นใหม่นะครับเป็นแบบพับเก็บก้านกุญแจได้นะครับรีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on หน้าปัดนะครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ BM E60 นะครับทำกุญแจรถหายหมดหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 0826166655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับสังเกตจากตัวไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเปิดท้ายกดแช่ครับ ครับเรียบร้อยนะครับ